บีซี พาแนล สวัสดีจ้า วันนี้มาไกลถึงจังหวัดลพบุรีเลยนะคะ มาพบกับลูกค้าคุณป๋าวินัยค่ะ อยู่ที่ลพบุรีนะคะ เส้นบายพาสใกล้กับโรบินสัน พามาชมไอเดียการสร้างบ้านน็อกดาวน์นะคะ ตัวนี้เป็นบ้านที่สร้างจากโครงสร้างสำเร็จรูปทรงกล่อง 3x6 ค่ะ หลังจากที่ลูกค้าได้สั่งแผ่นผนังและหลังคานะคะ ทางพี่เทคนิคก็เข้ามาแนะนำวิธีการติดตั้งงานพับครอบต่างๆนะคะ รวมถึงครอบจั่วครอบข้างอย่างที่ลูกค้าเห็นนี้ ตัวนี้ติดตั้งง่ายค่ะ รูปแบบการติดตั้งเหมือนหลังคาเมทัลชีททั่วไปเลย ส่วนตัวผนังนะคะ ก็ติดตั้งง่ายค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นสีครีมทั้งด้านนอกและด้านในเลยค่ะ ซึ่งการใช้รูปแบบโครงสร้างสำเร็จรูปและแผ่นผนังหลังคาแซนด์วิชนี้นะคะทำให้งานบ้านน็อกดาวน์หรือว่าบ้านสำเร็จรูปเนี่ยประกอบเร็วติดตั้งไว ลดขั้นตอนในการก่อสร้างไปได้เยอะเลยค่ะ ซึ่งครบชุดของเรานะคะก็จะมีหลากหลายรูปแบบให้ลูกค้าเลือกกันเลยค่ะ อย่างที่เห็นเป็นไอเดียจากทางป๋าวินัยนะคะ ก็จะมีทั้งทรงนอร์ดิก 3x6 และทรงกล่อง 3x6 นะคะ